สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ พี่ๆ FC นะคะ มาอีกแล้วนะคะสำหรับ ผ้าไหมของร้านที่ 5 ที่ วันตลาดนัด ผ้าไหมนะคะ ของอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็ร้านนี้เป็นร้านที่ 5 แล้วนะคะพี่ๆ ดูนะคะ พอดีว่า ร้านนี้จะเน้น ก็คือไม่เน้นนะคะ ปกติผ้าก็จะเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ลายผ้าหรือสีผ้านะคะ ก็จะ มีเหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้พี่ๆลองชมดูร้านที่ 5 นี้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ ก็คือไหมที่มีอยู่ในร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นไหมบ้านบวกไหมจุน เหมือนกันค่ะ เหมือนกับร้านอื่นๆนะคะ ก็ อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะคะ พี่อาจจะไม่ได้อธิบายพี่ๆไว้เยอะอะค่ะ ก็เพียงแต่ว่าเดี๋ยวให้พี่ๆลองดู ให้จุใจบางทีอาจจะเบื่อเสียงแจ็คอีกทีนึงแล้วก็ได้อะค่ะนะคะ ยังไงพี่ๆก็ลองดูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ไหมโฮลก็เหมือนร้านทั่วไปอะค่ะนะคะ ไหมบ้านบวกไหมจุน แล้วก็จะมีผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่อะค่ะ ซึ่งลายก็ไม่ค่อยต่างกันจากร้านอื่นนะคะ แต่ว่าที่น่าสนก็คือลายนี้ค่ะ ลายนกยูง ซึ่งเป็นผ้าที่หนักนะคะ เป็นผ้าที่หนักจริงๆค่ะ พี่ๆดู เพราะว่าแจ็คลองจับผ้าดูเนี่ยค่ะ หนักมาก คล้ายๆกับเหมือนเอาไป เหมือนผ้านาคพันซับอะ นาคเรียกทรัพย์อะค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ เขาเรียกอะไรนะคะ พี่คริสตัลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ให้เป็นสีใสๆ เป็นเม็ดๆอะค่ะ แต่สวยมากเลยนะคะ เนี่ยเป็นคล้ายๆ เป็นผ้าแบบมงคลนะคะ มีริมแดง ร้านนี้จะมีเยอะผืนค่ะ สวยนะคะ เป็นลายนกยูงค่ะ แต่ว่าจริงๆลายนี้ก็คือจับแล้วจะแข็งๆนะคะ อาจจะไม่ได้เหมาะที่จะเอาไปใส่ ทั่วไปหรือเปล่าคะพี่หนูคิดว่านะ น่าจะเป็นการเอาไปโชว์หรือเปล่า เพราะว่าลักษณะผ้าเนี่ยที่มีเป็นเกล็ดๆเกล็ดๆที่เอาไปติดไว้อะค่ะ จะแลแข็ง ผ้าแข็งๆอะค่ะ ส่วนสีชมพูนี้นะคะ เป็น6ตะกอทอยกดอกค่ะ แล้วก็สีงาช้างนะคะ สวยค่ะ สีชมพูก็เป็นลายโฮลนะคะ เนี่ยคืองาช้างค่ะ จ้ะ นะคะ ทอ6ตะกอ 6ตะกอยกดอกนี้นะคะ ก็มีส่วนมากก็จะมีอยู่หลายๆร้านเหมือนกันค่ะ แล้วแต่ลายอย่างที่บอกนะคะ พี่ๆชมไปเรื่อยๆเลยนะคะ อาจจะไม่ได้ <laughs> พูดมากกลัวเบื่อเสียงแจ็คแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆอย่างที่สุดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยว อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็เผื่อจะได้มีคลิปลงเรื่อยๆอะค่ะ ให้พี่ได้ติดตามทันท่วงทีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณอย่างที่สุดนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็นอนหลับฝันดีค่ะ สำหรับคืนนี้หรือว่าคืน ต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ